สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับที่แวะเวียนมารับชมคลิปในช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับ เด้อแชร์นำก็ดีครับพี่น้อง <laughs> สิขอบคุณหลายๆครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงในเรื่องของ ลูกสาวอุ๋งอิ๋งครับก็คือเป็นเรื่องของ ที่เพิ่นออกงานนะครับทัวร์ที่ญี่ปุ่นเนาะนะครับทัวร์ญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 11 กันยายนนะครับโดยประเดิมวันแรกนะครับก็คือเมื่อคืนนี้นะครับลูกสาวกะโอ้โหถือว่าปังครับร้านนิวบัวนะครับร้านนิวบัวอาซาฮินะครับ ร้านนิวบัวอาซาฮิมีข่าวบอกว่าจากบอสโจเนาะเมื่อคืนเนี่ยถ้าผู้ใดได้ติดตามนะครับบอสโจบอกว่า ร้านเต็มนะครับร้านเต็มแล้วก็มี คนที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับที่เขาไปนะเขาไปแล้วเขาเข้าบ่ได้พี่น้อง นะ แน่นครับแน่นจนไปแล้วเข้าร้านบ่ได้ครับปังถึงขั้นนั่นเลยครับพี่น้องสุดยอดครับ นะ ก็คือผมไปเห็นโพสต์หนึ่งนะครับมีคนแชร์มานะครับก็คือ เห็นเป็นหมิว หมิวรัชดาพรนี่แหละแชร์มาแล้วเห็นบอสโจแชร์ต่อเนาะก็ เฮ้ยบ่แม่นบอสโจแชร์สิครับก็เห็นบอสโจไปคอมเมนต์นะครับพอดีผมก็ ไปเห็นอยู่พอดีเขาเห็นเขาคอมเมนต์บอกว่าร้านเต็มครับร้านเต็มเข้าไม่ได้เสียดายว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับเสียดายเข้าบ่ได้ อยากไป นะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ของโพสต์ ของท่านนั้นนะครับที่เขาโพสต์ที่เขาอยู่ญี่ปุ่นนะครับก็มีคนไปคอมเมนต์บอกว่าอยากไปอยากไปเขาก็บอกกันว่าร้านเต็มเข้าไม่ได้อย่างซั่นจังซี่นะครับ ก็ถือว่า ลูกสาวมันเป็นแบบปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งของทางร้านครับที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์เนาะเป็นปรากฏการณ์ก็คือว่าตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ย เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่ร้านแบบคนเยอะมากจนแบบเข้าบ่ได้อะพี่น้อง นะครับ ก็ถือว่าลูกสาวไม่ได้ปังแค่ในประเทศนะครับ FC คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเขาก็รู้จักลูกสาวกันหมดนะครับ จะบอกว่าทุกทั่วมุมโลกที่มีคนไทยก็ว่าได้นะพี่น้อง นะครับเพราะคนไทยเราอยู่แทบจะทั่วโลก นะครับแทบจะทั่วโลก นะมันคงสิบ่มีทุกประเทศดอกพี่น้องเพียงแต่ว่า คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับบ่ว่าสิมีจักประเทศที่มีคนไทยอยู่ผมเชื่อว่า มีคนรู้จักลูกสาว เยอะมาก นะครับขนาดไปญี่ปุ่นรอบนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่กับคนอีสานนะพี่น้องส่วนใหญ่กับคนอีสานนะครับที่ไปทำงานอยู่ทางนั้นนะครับผมก็ เกือบจะได้ไปทำงานอยู่ทางนั้นนี่พี่น้องผมคนหนึ่งก็เกือบคือกันครับแต่ว่าผม ผมติดนี่แหละครับรับราชการผมก็เลยตัดสินใจบ่ไปครับพี่น้องนะ <laughs> ครับผมไปก็บ่แน่เดี๋ยวผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้พี่น้องถ้าผมอยู่ญี่ปุ่นนะครับถ้าผมอยู่ญี่ปุ่นผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นครับ <laughs> ผมอาจจะแล่นไปหาลูกสาวก็ได้นะผมก็บ่รู้นะครับอันนั้นมันก็บ่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ นี่แหละครับก็คือว่าความปังของลูกสาวมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ประเทศไทยนะครับมันปังออกไป ต่างประเทศนะครับบ่ว่าจะในเอเชียหรือยุโรปนะครับหรือแม้กระทั่งอเมริกานะครับก็ปังไปไกลมากๆแล้วนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนะเมื่อคืนผมก็ได้เบิ่งคลิปของทางพ่อเอกเนาะหลังจากที่ลูกสาวไปงานเสร็จแล้วกลับมาที่พักก็ได้มีการอย่างครับระหว่างร้องเพลงก็ต้องมีการอย่างครับให้ทิปให้มาลัยกันครับให้ทิปให้มาลัยติปมือนี่พี่น้อง ติปมือนะครับที่เขาให้ก็มีทั้งแบ่งพันแบ่ง5,000แบ่งหมื่นนะครับของ แต่เป็นเงินญี่ปุ่นนะครับเป็นเงินเยน เนาะกะถ้าเทียบ ผมเทียบเมื่อคืนนะครับผมเทียบเมื่อคืนเนี่ยประมาณนี้นะครับ ลูกสาวนับแล้วเมื่อคืนนะครับได้ทั้งหมดนะครับตีกลมๆนะพี่น้องตีกลมๆก็คือประมาณ 200,000 ครับใส่คำว่าประมาณครับเกือบ 200,000 ครับก็คือ ลูกสาวได้จริงๆก็คือ 195,000 เยนครับถ้าตีกลมๆก็ประมาณ 200,000 นะครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับผมลองกดเบิ่งแล้วนะเมื่อคืนนะครับก็ได้ประมาณอยู่ 45,000 ครับประมาณ 45,000 46,000 ประมาณนี้พี่น้อง นะครับก็ถือว่าคืนแรกถือว่าก็ปังแล้วนะครับคืนแรกปังสุดๆนะครับได้ ประมาณ 200,000 เยนหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 45,000 นะครับ 45,000 กับคนเฮ็ดงานคืนเดียวพี่น้องอันนี้บ่แม่นค่าจ้างนะครับเป็นแค่ ทิปมือ นะครับนะวันเดียว 45,000 พี่น้อง นะครับ บุญวาสนาครับความน่ารักนะครับ ความน่ารักกับ FC พ่อแม่ที่เขาไป ในคืนนั้นนะครับในเมื่อคืนนี้นะครับที่เขาไปหาลูกสาวไป พบพ่อลูกสาวได้ถ่ายรูปได้กอดลูกสาวนะพบ กลุ่มแม่ๆนะครับกลุ่มแม่ๆที่เพื่อนไป นะครับก็ฟังจาก ในคลิปนะครับหลายๆคนก็บอกว่าโอ้น่ารักน่ารักมากฝากความคิดถึงฮอดผู้นั้นผู้นี้นะก็แสดงว่าเพื่อนติดตามลูกสาวคักแน่ได้พี่น้องขนาดเพื่อนอยู่ต่างประเทศนะครับก็คือ หลายๆคนนะครับเขาก็ตั้งใจมาหาลูกสาวโดยเฉพาะ แล้วมาหาพ่อแหลมมาหาบอสโจ อย่างเสียละครับแล้วแต่ว่าพ่อแหลมเมื่อคืนนี่ก็สุดเลยล่ะพ่อแหลมเมื่อคืนนะครับ <laughs> พ่อแหลมกับความสุขเพิ่นเนาะบั้นปลายเพิ่นนะครับ FC พ่อแหลมก็หลายคือกันครับพี่น้อง นะทั้งนางเอกออมแอมก็โอ้ ก็ได้ หลายคือกันละครับพี่น้องนะทั้งพระเอกเข็มนะครับพ่อเข็มของอีหลานี่แหละนะครับก็ได้คือกันครับนะแต่ว่าลูกสาวก็จะปังๆหน่อยนะครับนั่งอยู่ซื่อๆก็มีคนเอามาป้อนให้นะครับนะด้วยความฮักความแพงของพ่อๆแม่ๆที่เพิ่นตั้งใจสิไปหาลูกสาวนี่แหละจนว่าลาน เต็มนะครับจนว่าลานจอดรถเต็มนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับปังไปนาครับนะด้วยคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับนะ ท่องเองพร้อมนะครับท่องคาถาเจ้าของนะครับก่อนที่จะออกงานนะครับหลายๆคนก็คงจะได้เห็นคลิปแล้วเนาะนะครับอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงเพิ่นว่านะครับ ท่องคาถาเจ้าของก็เป็นนะครับ ก็ปังจริงครับเห็นป่ะนะครับเอ้ยไผว่าคาถาอุ๋งอิ๋งบ่ปังเจ้าของท่องเองยังปังครับพี่น้อง นะแม่นบ่ท่องก็ปังครับ แม่นบ่ครับแม่นบ่ท่องก็ปัง สำหรับอุ๋งอิ๋งแล้ว อยู่ไสก็ปัง นะปีหน้าบอสโจเพิ่นว่าอยากไปยุโรปนะครับ เพิ่นว่าอยากพาไปยุโรปอยู่เพิ่นว่าปีนี้ออกหาประสบการณ์ทางเอเชียซะก่อนนะครับมันสิเปิดวงแล้วครับก็ต้องรอลุ้นเบิ่งว่าปีหน้าเนี่ยลูกสาวสิได้ไปยุโรปบ่ นะครับเพราะว่าบอสโจบอกว่ามีติดต่อมาอยู่แต่ว่า ยังบ่ได้ไป นะครับยังบ่ได้ไปหาประสบการณ์ตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะลูกสาวก็มีคิวงานอีกครับอยู่ที่โยโกฮาม่าครับอยู่ที่โยโกฮาม่าก็คือเป็นร้านนิวสยามนะครับนิวสยามโยโกฮาม่าครับ ส่วนกี่โมงอะไรผมจำบ่ได้นะกี่โมงผมจำบ่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามทางบอสโจอีกทีหนึ่งผมจำได้แค่ว่าเป็นร้าน นิวสยามโยโกฮาม่านะครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันอยู่คนละเมืองหรือเปล่าน่าจะคนละเมืองแหละพี่น้องนะครับน่าจะคนละเมือง นะก็ต้องรอติดตามจากทางบอสโจอีกทีหนึ่งว่ามันจะจักโมงจักยามนะครับผมจำได้ว่าเพิ่นเคยโพสต์ตารางเวลาอยู่นะครับแต่ว่าผมลืมครับผมลืมผมไปซอกหาอยู่ผมหาบ่พ้อ นะครับซอกหาอยู่หาบ่พ้อฮู้แต่ว่ามื้ออื่นอยู่นิวสยามโยโกฮาม่า นะครับ ฝากติดตามลูกสาวด้วยพี่น้องเด้อนะครับทั้งคลิปพ่อเอกนะครับทั้งช่องสาวน้อยทั้งคลิป สั้นคลิปยาวของทาง เฟซบุ๊กของบอสโจนะครับทั้งเพจของหนุ่มโจเฮฮาต่างๆแล้วก็ทั้งของแม่พญาเพิ่นนะครับพี่พีทนะครับ ก็ไปติดตามเพิ่นได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นน่ะลงบ่อยครับลงคลิปบ่อยแล้วก็ทั้ง นางเอกออมแอมนะครับแล้วก็ทั้งพ่อเข็มเพิ่นก็ลงคลิปลูกสาวทุกคนแหละพี่น้องที่ไป นะครับ ไปติดตามเพิ่นได้ครับ ผู้ใดอยากติดตามความเคลื่อนไหวของลูกสาวตั้งแต่ตื่นนอนจนฮอดก่อนนอนนะครับ เพิ่นลงให้เบิ่งตลอดแบบตาเปียกตาจื้นกันไปเลยพี่น้องนะครับ ก็เมตตาแวะมาเบิ่งช่องนี้นำแน่ก็ได้นะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ถ้าผู้ใดแวะเข้ามาเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องมา เรื่องราวดีๆนะครับ เรื่องราวดีๆของทางลูกสาวนะครับ ก็แสดงความยินดีกับลูกสาวด้วยนะครับ ที่กับงานวันแรกที่ปังขนาดนี้นะครับ 200,000 เยนนะครับ ขอให้มื้อต่อไปนะครับ ขอให้มื้อต่อๆไปอีกจักมื้อ วันนี้ที่ผมอัดคลิปคือวันที่ 5 นะครับ นะ ที่ผมลงคลิปเนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่ 6 แล้วนะครับ วันที่ 6 วันที่ 6 วันที่ 7 8 9 10 11 อีกประมาณ 5 มื้อนะครับ อีกประมาณ 5 มื้อ ก็ขอให้แบบวันแรก 200,000 เยน มื้อต่อไปก็เป็น 300,000 มื้อต่อไป 400,000 500,000 ให้ไปฮอดล้านเยนโลดเด้อลูกสาวเด้อนะครับ ให้หอบเงินหอบคำคือจั่งแม่หน่อยเพิ่นให้พรไว้ ก่อนที่ลูกสาวจะออกจากบ้านศรีสะเกษมาเดินทางนะครับ ไปญี่ปุ่นนะครับ ก็ขอให้ปังตามที่คำแม่เพิ่นเว้าไว้นะครับ ทางแม่หน่อยเพิ่นได้ให้พรกับลูกสาวไว้นะครับ หอบกลับคืนมาหาแม่หลายๆครับ แสดงความยินดีกับลูกสาวด้วยนะครับ แล้วก็ล่วงหน้าวันพรุ่งนี้ด้วย ขอให้ได้หลายๆแสนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นำนะครับ กดกระดิ่งติ๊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 งนำ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ